สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Doung channel นะคะ วันนี้พามาเที่ยวทะเลภูเก็ตนะคะ นั่งอยู่ริมหาดค่ะ ชมบรรยากาศฟังเสียงคลื่นไปด้วยกันนะคะ ได้ยินเสียงคลื่นไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ อิน อินทีโมชั่น มาแล้วมาแล้วรักแรกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ชมทะเลภูเก็ตนะคะ ฟังเสียงคลื่นเนาะ ฟังเสียงคลื่นเสียงหาดไปด้วยกัน คลื่นทะเลนะคะ ได้ยินเสียงคลื่นไหม นักท่องเที่ยวก็ประปรายเนาะ แดดร้อนมากอะวันนี้ ทะเลภูเก็ตจ้า ได้ยินแต่เสียงคลื่นเนาะ พามาตังมาเที่ยวนะพี่ออน <coughs> พามาตังมาเที่ยวเนาะ ทรายขาวน้ำใสนะคะ ทะเลสีฟ้าคราม นั่งชมบรรยากาศเนาะ ชม นักท่องเที่ยว ชมคลื่นทะเล ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ อืม อยากไปอยู่ค่ะ เดี๋ยวพ่อ กับแม่มาตังกลับมาก่อนจ้า อืม มาเที่ยวภูเก็ตนะ พี่ออน โรงแรมไม่แพงหรอก เราไปพักแบบ อ่า บังกะโลหรือว่าเกสต์เฮาส์น่ะ มีสระว่ายน้ำน่ะ คืนละพัน พันสอง อืม
За два дня. Я думаю, может, у них очередь там будет на, на неделю. Мы вас, мы вас, да, мы вас, да, да, мы вас поняли, вас уже зафиксировали на спикера. Ну, такой, за два дня по времени. Когда-то
สวัสดีค่ะพี่สาวออนบ้านนา ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์นะคะ
Минус восемнадцать. Пять-семь. Все, до весны. Ну, если солнце долго, тогда более-менее растает. А машина едет, она накатается, я не вспоминаю, тогда до как раз На нас берег, ну так это более-менее ехал, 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 а там у него раз и снег. Вот здесь там могу, ну, Стефан снесло, блин, ехал. А как четыре А, во дворах большие есть. Там я одномомент самое, самое дорогое место. Если люди там моют, делают,
สวัสดีค่ะคุณเบิร์ต
осматривают,
ยินดีต้อนรับนะคะ
<clears throat> ну, это, это
สวัสดีค่ะ พี่บ่าวเนาะ เล่นน้ำด้วยมาค่ะ มาค่ะ ทะเลภูเก็ตน่าเที่ยวนะคะ มาเที่ยวทะเลภูเก็ตนะคะ วันนี้แดดร้อนมาก สวัสดีค่ะ คุณ Doung สวัสดีพี่สาวออนนะคะ พี่สาวออนก็สวัสดีไอ้บ่าวคนรอ พี่บ่าวก็สวัสดีคุณอนงคนสวยนะคะ พัทยาร้อนไหม อุดรร้อนไหม ภู แดดแต่ไม่ค่อยร้อน ที่นี่มีทั้งแดดทั้งลมแล้วก็ร้อน <laughs> ไม่หนาวนะ ภูเก็ตไม่เคยหนาว ทราย ทรายขาว น้ำใส ทะเลสีฟ้าเลยค่ะ พี่สาวออนก็หัวเราะ ปากจางปางมาเลยนะคะ พี่บ่าวถามว่าใส่ชุดว่ายน้ำหรือยัง ไม่ได้ใส่ละสิ <laughs> นั่ง นั่งตากแดดอยู่ไม่ได้ใส่ นั่ง นั่งอยู่ใต้ต้นสนเนาะ นั่งอยู่ริมทะเล นั่ง นั่งดู อ่า นักท่องเที่ยวเนาะ ดูของเพื่อนไปก่อนนะพี่บ่าว นั่งปูเสื่อกันเต็มซาบลาบอยู่ นักท่องเที่ยวเนาะ นั่ง นั่งปูเสื่อนอนปูเสื่อกันอยู่อะ ไม่ได้เช่าเก้าอี้นะ อืม สวยงาม พี่สาวบอกว่าสวยงามมาก สวัสดีดวงเศรษฐีค่ะ พี่สาวออนก็ว่าสวยงามมากค่ะ ที่นำพามาให้ชม พี่สาวออนสวัสดีคุณอ้อยค่ะ สวัสดีดวงเศรษฐีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องดวงนะคะ มานั่งอยู่ริมทะเลเช่นเคยค่ะ ทะเลภูเก็ตเนาะ อยู่ภูเก็ตก็ไม่รู้จะไปไหนก็มาแต่ทะเลเนาะ สวัสดี เอฟ ซี อ่า มานีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เอฟ ซี มานีกายอูนะคะ ดวงเศรษฐีก็สวัสดีทุกคนค่ะ เอ็น ที ก็สวัสดีน้องมานีค่ะ เอฟ ซี มานีก็มาเที่ยวทะเลอีกแล้ว ใช่ อยู่ภูเก็ตก็ต้องมาทะเลเนาะ มานั่งอยู่ทะเลค่ะ พี่บ่าว พี่บ่าว ดูซิน้องดวงใส่ชุดว่ายน้ำน่ะ เห็นไหม
Take the bag.
น้องมานีก็มาเที่ยวทะเลอีกแล้ว ดวงเศรษฐีก็บรรยากาศดีค่ะ อ่า อยู่ภูเก็ตก็มาเที่ยวแต่ทะเลเนาะ เดินมาประมาณ ห้านาทีอ่ะ ไม่ไกลนะ ไม่ไกลจากที่โรงแรมที่พัก ชมบรรยากาศนะ พาเที่ยวแต่ทะเลค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อืม ร้อนดีฝ่ามีฝนเนาะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ อ๋อ อยู่หาดกะลนค่ะพี่บ่าว หาดกะลนนะ อ่า ตรงนี้หาดกะลนนะ ถ้าข้ามเขาตรงนั้นไปก็จะเป็นหาดป่าตอง ข้ามเขาไปประมาณ เจ็ดโลอ่ะ ก็เป็น เป็นป่าตองแล้วพี่บ่าว สวัสดีคุณอ้อมช้อยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณอ้อมช้อย มาชมวิวทะเลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวดวงใส่ ประแจให้นะคะ คุณอ้อมช้อย สวัสดี หาดที่คุณดวงทำงานแต่ก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะพี่บ่าว หาดกะลนค่ะ สวัสดีคุณอ้อมช้อยนะคะ คุณอ้อมช้อยสวัสดีพี่หนุ่มค่ะ แล้วก็อินทีสวัสดีคุณอ้อมช้อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อืม กิน กินทอดไก่จ้า คุณอ้อมช้อยบอกพี่บ่าวนะคะ ดวงเศรษฐีสวัสดีคุณอ้อมช้อยค่ะ ฝากดวงเศรษฐีด้วยนะคะ เปิดช่องใหม่ค่ะ ต้องการหลังคาอยู่เนาะ ใครมีหลังคาเยอะ อ่า ฝากด้วยนะคะ ฝากดวงเศรษฐีด้วยนะคะ เปิดช่องใหม่เนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ พี่สาวออนบ้านนาก็เย้ยวๆมานะคะ มานีบอกว่าจอดนะคะ หนูทอนข้าวอยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะมานี ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็เอากี่นาทีดี เอาอีกสักสามนาทีเนาะ สวัสดีค่ะ คุณมุงหลังคาให้แล้วค่ะ คุณดวง ขอบคุณมากค่ะ คุณอ้อมช้อยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ คุณอ้อมช้อยก็แม่ออนแม่ออน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
พวกขายยานี่ยืนเรียงกันแถวเลยนะ ตำรวจนอกเครื่องแบบเข้ามาเขาโบกมือเรียก เอาเท่าไหร่ แปลกหน้าเข้ามาก็โบกมือเรียก
อืม พี่บ่าวก็เป็นเศรษฐีแล้วยังมาทำ YouTube เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่า คุณอ้อมช้อยก็สวัสดีมานีจ้า ดวงเศรษฐียังอยู่ไหม ดวงเศรษฐียังอยู่ไหม
ลูกค้าใครลูกค้ามันพอลูกค้าก็ปิดไป
มานีกายอู่ก็สวัสดีคุณอ้อมช้อยนะคะ พี่ออนกัญญารัตน์เลิฟสิบเอ็ดสวัสดีค่ะ คุณดวงคนสวย ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ดวงเศรษฐีวันนี้จะได้ขึ้นไลฟ์สดไหม พี่บ่าวบอกว่าอิจฉาคนมีหลายร่างจัง กัญญารัตน์ channel ว่าคุณอ้อยสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจ้าของมีเป็นร้อย เอาออกมาเลย พี่ออนว่านะคะ เจ้าของมีเป็นร้อยออกมาเลยค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นสน มานี่ งึดอยู่ดอก พี่สาวออนว่านะคะ พี่บ่าว นั่งอยู่ นั่งอยู่ใต้ต้นสน นั่งอยู่ใต้ต้นสนริมทะเลค่ะ แซวกันหลาว หัวใจกอดๆจากคุณอ้อยนะคะ อินทีโมชั่นก็หัวเราะหน้าเขียวมาเลยค่ะ โอเค อ่า ยกไม้ยกมือกันได้เลยนะคะ ดวงก็จะขอ ลงไลฟ์เนาะ เดี๋ยวดวงกลับหน้ากล้องก่อน ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ที่มาส่งกำลังใจในไลฟ์สดดวงนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ยกไม้ยกมือกันได้เลยนะคะ ดวงก็จะขอลงไลฟ์เนาะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ พามาดูทะเลเช่นเคยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูทะเลเหมือนเดิมเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ บ๊ายบายกันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ